โอเคเด็กๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของกรุงรัตนโกสินทร์และประเทศจีน โอเค นี่คือเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นนะ เนื้อเรื่องเริ่มขึ้นที่ปี พ.ศ. 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี มายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และกรุงรัตนโกสินทร์ได้ถือกำเนิด พระมหากษัตริย์องค์แรกคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่ 1 ความสัมพันธ์ในช่วงนั้นมี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ส่งพระราชสารไปถึงสมเด็จพระจักรพรรดิเฉียนหลง เพื่อแจ้งว่าตนได้สืบสันติวงศ์ต่อจากพระราชบิดา สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งมีเชื้อสายจีน พร้อมส่งบรรณาการหรือจิมกอก และขอให้อย่ามีการเปลี่ยนแปลงประเพณีการค้าขายโดยเรือสำเภาระหว่างสองประเทศ ซึ่งจีนได้ส่งพระราชสารแจ้งกลับมาด้วย ต่อมาปี พ.ศ. 2352 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยขึ้นครองราชย์แทน และในปี พ.ศ. 2353 ไทยได้ส่งพระราชสารไปยังพระเจ้าเกียเข็ง เพื่อแจ้งว่าไทยได้เปลี่ยนราชการแล้ว เป็นการเจริญสัมพันธ์ไมตรี แบบว่า โย เฮ้ย โย จีน ทางประเทศไทยได้เปลี่ยนราชการแล้วนะเว้ย และเดียวที่เราทำก็ยังขอเหมือนเดิมนะ โอเค อะไรประมาณนั้น โดยวัตถุที่ส่งไปลักษณะวัตถุเป็นแผ่นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า วัสดุทำมาจากทองคำ ภาษาด้านในเป็นภาษาไทยในรัตนโกสินทร์ตอนต้น และนี่คือรูปภาพของมันในปัจจุบัน และในปี พ.ศ. 2364 ทูตไทยได้นำพระราชสารไปแสดงความยินดีต่อพระเจ้าเตากวางที่ขึ้นครองราชย์พร้อมคำนับพระศพพระเจ้าเกียเข็งเพื่อเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับจีน
ต่อมา รัชกาลที่ 3 ได้ขึ้นครองราชย์ในปี พ.ศ. 2367 เหตุการณ์ที่สำคัญมี พ.ศ. 2386 เรือกำปั่นไฟหรือเรือกลไฟลำแรกแล่นเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา มีขนาดใหญ่กว่าและแล่นได้เร็วกว่าเรือสำเภา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับจีนโดยตรง แต่ทำให้การค้าผ่านเรือสำเภากับจีนเริ่มน้อยลง เพราะว่าไทยเคยเป็นพ่อค้าคนกลางโดยการนำสินค้าของจีนมาขายที่ไทยให้กับชาติตะวันตก แปลว่าการค้าขายลดลง
ในรัชกาลที่ 4 เริ่มต้นในปี พ.ศ. 2394 มีเหตุการณ์สำคัญคือ ได้รู้ว่าจีนมองเราว่าเป็นเมืองขึ้น เพราะว่าการที่เราส่งบรรณาการและการสื่อสารที่ไม่ดี จีนจึงคิดว่าเรายอมเป็นเมืองขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ยุติการส่งบรรณาการหรือจังกอบให้กับจีน
พ.ศ. 2411 เริ่มต้นสมัยรัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2419 ไทยไม่อยากส่งบรรณาการให้จีน จึงต่อรองขอส่งที่เมืองท่าเทียนจิน เหมือนต่อรองเล่นๆเฉยๆ ไม่ได้หวังผลอะไร ซึ่งไทยรู้อยู่แล้วว่าผิดกฎของจีน จึงปฏิเสธไป ต่อมา พ.ศ. 2427 จีนก็เลิกง้อ เพราะว่าไทยงอนหนัก จึงเลิกทวงบรรณาการจากไทย
ในช่วงรัชกาลที่ 6 ปี พ.ศ. 2454 เนี่ย การปฏิวัติซินไฮ่ล้มล้างราชวงศ์ชิงได้ แล้วปลุกกระแสชาตินิยมจีน ซึ่งมีอิทธิพลกับชาวจีนในต่างประเทศ รัฐบาลไทยก็เลยกลัวพวกอิทธิพลจีนที่เป็นนักธุรกิจในไทยก็เลยออกนโยบายเข้มงวดกับคนจีนในไทยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยมันซีเรียส
พอเข้าสมัยรัชกาลที่ 7 พ.ศ. 2470 รัชกาลที่ 7 เสด็จเยี่ยมชุมชนเยาวราชและโรงเรียนจีน และได้พระราชทานพระราชดำรัสว่า อันที่จริงไทยกับจีนนั้นต้องนับว่าเป็นชาติที่เป็นพี่น้องกันโดยแท้ เพราะคนไทยส่วนใหญ่และรวมถึงรัชกาลที่ 7 มีเชื้อสายจีนอยู่ท่านจึงได้พูด เพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างคนไทยกับจีน จึงกลายเป็นพระราชดำรัสวาทกรรมทางการทูตในเวลาต่อมา
เริ่มต้นรัชกาลที่ 8 ในปี พ.ศ. 2489 ไทยและสาธารณรัฐจีนก็ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตขึ้นมาอย่างเป็นทางการ โอเค ต่อมาเข้ารัชกาลที่ 9 ในปี พ.ศ. 2489 ในช่วงนี้มีความสัมพันธ์โคตรเยอะ พ.ศ. 2492 พรรคคอมมิวนิสต์จีนโค่นล้มรัฐบาลจีน ไทยมีนโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์จึงทำให้สัมพันธ์ไทยกับจีนขาดลง พ.ศ. 2518 ไทยกับจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันอีกครั้ง พ.ศ. 2524 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเยือนจีนเดินทางไปมากกว่า 40 ครั้ง ไปทุกมณฑล พ.ศ. 2540 ไทยประสบปัญหาเศรษฐกิจ จีนจึงให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ พ.ศ. 2545 จีนและประเทศในอาเซียนได้เซ็นสัญญาการค้าและกลายเป็นความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน พ.ศ. 2555 ไทยกับจีนยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน และสุดท้ายนี้สมัยตอนที่ผมเริ่มแก่ สมัยรัชกาลที่ 10 เริ่มต้นในปี พ.ศ. 2559 โดย พ.ศ. 2562 จีนได้มอบเครื่องอิสริยากรรัฐมิตราภักดิ์ซึ่งเป็นเครื่องอิสริยากรขั้นสูงสุดที่จีนมอบให้ชาวต่างประเทศ ให้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องจากพระองค์ได้เสริมสร้างความร่วมมือที่ดีระหว่างสองประเทศ โดยได้เสด็จไปจีนมากกว่า 40 ครั้ง ยังไงก็ตาม จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ผมกลุ่ม 4 และขอบคุณที่รับชม